大家好欢迎到汉语课สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเราสุตวันนะคะ เป็นครั้งที่ 6 แล้วสำหรับเรื่องของ我的身体นะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะสืบเนื่องตั้งแต่คลิปที่แล้วที่เราซื้อสอนเรื่องของการอ่านคำศัพท์ไปนะคะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้นะคะ เราก็จะอยู่เรื่องเดิม ก็คือเรื่องของ我的身体นั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการอ่านแล้วก็การเขียนนะคะ โอเค ทีนี้เราไปดู我的身体คำศัพท์ก็จะเป็นเรื่องของ身体หมวดร่างกายของเรานั่นเองนะคะคำแรก เดี๋ยวเราซื้อทวนคำศัพท์ให้ก่อนนะคะ ว่าเราจำได้ไหมนะคะคำแรกคำว่าโถ โถ ศีรษะ ต่อไป เจียน เจียน ไหล่ ต่อไปนะคะ ผีฟู ผีฟู ผิว ต่อไปค่ะ เหวยปา เหวยปา แปลว่าหาง ที่เราซื้อเอาคำว่าหางเข้ามาก็คือจะมีในบทเรียนของเรานะคะ ก็จะเป็นบทสนทนานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะโฉ โฉ มือ ถุย ถุย ขา เจียว เจียว เท้า ตู้จือ ตู้จือ ท้อง อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ ต่วน ต่วน สั้น ช้าง ช้าง ยาว ช่วง ช่วง คู่ ทีนี้เราซื้อก็จะมีคำศัพท์เพิ่มเติมมาให้นะคะ อาจจะเป็นมีคำเดิมอยู่แล้ว หรือว่าจะมีคำใหม่เพิ่มเข้ามานะ คำแรกนะคะ ลูกศรชี้ไป อันนี้เป็นร่างกายของคนนะคะ อันนี้ทั้งหมดเนี่ย อ่านว่าเซินถีนะคะ คำแรก เจียน เจียน ก็คือไหล่ ต่อไป โฉ โฉ มือ ต่อไปนะคะ จงจือ จงจือ ก็คือนิ้วกลาง ต่อไป อูหมิงจือ อูหมิงจือ ก็คือนิ้วนางนะคะ ต่อไป เสี่ยวจือ เสี่ยวจือ นิ้วก้อยนะคะ ต่อไปเรามาดูฝั่งนี้กันค่ะ ต่อไป สือจือ สือจือ ก็คือนิ้วชี้นะคะ ต่อไป มู่จือ มู่จือ ก็คือนิ้วโป้งนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ โฉจาง โฉจาง ก็คือฝ่ามือ ฝ่ามือนะคะ ต่อไป ถุนปู้ถุนปู้ก็คือสะโพกนะคะ แต่ถ้าเป็นตรงบริเวณ ก้นตรงนี้เขาเรียกว่าพี่กุพี่กุนะคะ ต่อไปเป้ยเป้ยอันนี้ก็คือหลังแผ่นหลังทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าเป้ยนะคะ และต่อไปนะคะก็คือปัวจือ ปัวจือก็คือคอนั่นเองค่ะ ทีนี้เรา ไปดูแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนคะแบบฝึกหัดหน้า 13 14ให้นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะ เราไปดูว่าหน้า 13 เขาให้ทำอะไรกัน เขาบอกว่า หัวอีหัวก็คือมาวาดรูปกันเถอะนั่นเองนะคะ ส่วนหน้าที่ 14写一写记一记ก็คือการฝึกเขียนและฝึกจำนั่นเองนะคะเราไปดูตัวอย่างแบบฝึกหัดหน้าที่ 13 เขาบอกว่ามาวาดรูปกันเถอะ เขาให้อะไรคะ มี ประโยคภาษาจีนมาให้ถูกไหมคะ แล้วก็มีรูปใบหน้าแต่ไม่มีอวัยวะใช่ไหมคะทีนี้เราสื่อจะอ่านแล้วก็แปลให้นักเรียน แล้วให้นักเรียนจับประเด็นซิว่า เราซื้ออ่านและแปลว่าอะไรบ้าง และให้นักเรียน เอาคำศัพท์เนี่ย ไปแปลเป็นภาษาไทยแล้วเอามาวาดรูปลงในใบหน้าของผู้หญิงคนนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราไปดู ประโยคกันค่ะ เขาบอกว่า我的长头发我的长头发长คือยาวถูกไหมคะ头发ก็คืออะไรคะผมนั่นเอง ผมเขาเป็นยังไงยาวใช่ไหมคะ ต่อไป大耳朵大耳朵มีใบหูที่ใหญ่ใช่ไหมคะ ต่อไป小眼睛眼睛คืออะไรอะ ดวงตา眼睛คือดวงตานะคะ ต่อไป大鼻子大鼻子ก็คืออะไรคะ มี จมูกที่ใหญ่นั่นเอง ต่อไปเสี่ยว เสี่ยวจุ๋ยปะ จุ๋ยปะก็คือปากนะคะ ต่อไปช้าง เหมยเหมาเหมยเหมาก็คืออะไร ก็คือคิ้วนั่นเองนะคะ เขาบอกว่ามีผมที่ยาว มีหูที่ใหญ่ มี ตาที่เล็กๆ มีจมูกที่ใหญ่ มีปากที่เล็ก และก็มี คิ้วที่ยาวนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดู แบบฝึกหัดหน้าที่ 14学一写记一记ฝึกเขียนและจำนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามลำดับขีดตามแบบฝึกหัดเลยนะคะ เขามีคำว่า 尾巴短长ช่วงถูกไหมคะ腿短尾巴长ให้นักเรียนดูคำแรกและเขามีอะไรบ้างคะ มีลำดับขีด1 2 3 4ให้นักเรียนเขียนตามเขานะคะ ให้นักเรียนเขียนตามเขาหลังจากนี้นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน สงสัยตรงไหนเกี่ยวกับแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทักไลน์ส่วนตัวเราซื้อมาได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมวิธีการส่งงานทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งเข้ามาในอัลบั้มเหมือนเดิมที่เราซื้อสร้างไว้ในกลุ่มนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ก็谢谢大家再见。